สวัสดีค่ะ วันนี้ติติจะพาไปทำสปาค่ะ แล้วก็ทำเล็บมือแล้วก็เล็บเท้านะคะ ที่ร้าน Forest New and Spa ค่ะ ซึ่งอยู่ซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสาม นะคะ ตามไปกันได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ สีพื้นๆค่ะที่อยากทำมานานมาก เพราะว่าทำเองแล้วไม่รอด นี่ค่ะ